ครบ สามสิบสามจุดหนึ่ง ตารางเมตรนะครับ ได้ครัวนะครับ ครัวนี่ได้ที่เก็บของเยอะนะ ก็มีบานเลื่อนสามตอนนะครับ ปิดได้ ส่วน living นะใหญ่ดีนะครับ living ใหญ่กระจกได้บานใหญ่นะครับ นี่มีระเบียงออกไปด้านนอกนะ นี่ครับ living ระยะดูทีวีคือโอเคเลย มี built-in ตรงนี้มาให้นะ สามารถดึงออกมาเหมือนนั่นชืบเป็นโต๊ะกินข้าวนะครับปึ๊บนี่โต๊ะกินข้าวนะทำให้ space ตรงนี้มันมีความหลากหลายนะ จะใช้ทำงานก็ได้นะครับ ห้องนอนนะครับ ห้องนอนก็จะได้เตียงห้าฟุตนะครับ จบอย่างนี้ ระยะตรงนี้เปิดกว้างดูกว้างดี ห้องแต่งตัวนะครับ ได้เป็น walk-in closet นะ ได้ตู้เสื้อผ้า ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็คือเข้าออกได้จากทางห้องนอน แล้วก็เข้าออกได้จากทางครัวนะครับ นี่นะครับ โอเค